สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะพา Rainy กับ Leo มาลุยพัทยากันครับ พอดีวันนี้ภรรยาได้หยุดพักผ่อน ผมก็เลยถือโอกาสพาเธอมานั่งจิบกาแฟหน่อย บอกเลยว่าปกติ ผมไม่ค่อยอยากเข้าตัวเมืองพัทยาเท่าไหร่นะ เพราะมันสิ้นเปลืองเหลือเกิน แต่ทริปนี้ไม่เหมือนกัน เพราะผมไปเห็นรูปโคตรเจ๋งในกลุ่ม Unseen Thailand ใน Facebook ครับ เป็นรูปหุ่นพระจักรกล มันดึงดูดใจมากจนต้องตัดสินใจมาดูให้เห็นกับตา สถานที่นั้นก็คือ Wat Nong Or นั่นเอง และเดี๋ยวจะพาภรรยาไปที่ Black Forest Pattaya คาเฟ่ป่าที่กำลังไวรัลสุดๆ ได้ยินมาว่าครัวซองมันเด็ดมาก ไม่ลองไม่ได้แล้ว โอเค ไม่ต้องพูดเยอะแล้ว ลุยเลยครับ Wat Nong Or ขนาดไม่ใหญ่มาก ถึงแม้ในชื่อจะมีคำว่าวัด แต่จริงๆ แล้วเป็นสำนักสงฆ์ที่คณะศรัทธาสร้างขึ้นชั่วคราวครับ พอเดินเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นก็คือศาลาทำสีทองนี้เลยครับ อลังการมากจริงๆ ลวดลายแกะสลักที่ผนังด้านนอกนั้นวิจิตรและเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน ไม่แพ้วัดใหญ่ๆเลยนะครับ ว่ากันว่าช่วงนี้สำนักสงฆ์ในประเทศไทยผุดขึ้นมาเยอะมาก แถมแต่ละที่ก็อลังการกว่าเดิมอีก ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินทุนมาจากไหนกันนะ
ปัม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  <laughs> สนุกไหม
นี่ใส่ได้ไหม ได้
ว้า
ถูกครับ ค่ะ
นี่ สวยไหมวัดสวยไหม
ไหม
สวย เป็นสีอะไร
พอครับ
สีทองครับ
เห็นกันนะคะ เอาจะใส่เลยเอาใส่เลย
ว้าว
Through the gates where the lanterns glow, a serpent's tail curls in the shadows slow.
ยังอะไรอยู่
พญานาคบินอยู่
พญานักยังอะไร
กินอะไร
ของอะไรมัน
ไม่ในปากพญานาคคาบลูกแก้วอยู่นี่ คาบลูกแก้ว
ด้านหลังยังมีโซนนวดด้วยครับ ได้ยินมาว่าหมอนวดที่นี่นวดเก่งมาก ใครสนใจก็ลองแวะมานวดดูได้นะครับ แต่สิ่งที่ดึงดูดใจผมมากที่สุดก็คือ หุ่นพระจักรกลครับ มีทั้งองค์ราหู องค์พระพุทธรูป และยังมีพญาครุฑองค์ใหญ่มากๆ หรือแม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณ ทั้งหมดนี้ถูกสร้างด้วยสไตล์โมเดิร์นดูทันสมัยมาก ไม่เหมือนวัดไทยแบบดั้งเดิมเลยครับ โดยเฉพาะพญาครุฑองค์นั้น อลังการมาก เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เวอร์ชั่นไทยเลยครับ ถ้ามีเงินนี่อยากยกกลับไปไว้ที่บ้านสักองค์จริง ๆ
Every echo thread of time, every corner Silent rhyme. Mystical.
ยังมีองค์ราหูหุ่นจักรกลที่มีลูกดวงจันทร์สามารถหมุนได้ด้วยภรรยาผมยังชวนให้ลองหมุนหาเลขนำโชคเพื่อจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ <laughs> ที่นี่ยังมีพระพุทธไสยาสน์ราชสารมิ่งมงคล ซึ่งปกติชาวบ้านจะมาปิดทองและตีระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นช้างหลายตัวด้วยครับ Rainy เล่นเพลินเลย วิ่งลอดใต้ท้องช้างตลอดเวลา ได้ยินมาว่าทำแบบนี้แล้วจะได้พร วันนี้ Rainy คงได้สิริมงคลเต็มๆเลย
ทำอะไร
ช้างช้าง
<laughs> มาช้างช้าง <laughs> มา ทำอะไร ไปอีกแล้ว โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
ให้นั่งคุกเข่าชิดกับตัวช้าง แล้วก็เสมอด้านหน้าช้างด้านที่ถนัด แล้วก็ให้นึกถึงคำที่อยากจะถาม ผู้ชายยกนิ้วก้อยผู้หญิงยกนิ้วนาง แล้วก็อธิษฐานเรื่องที่อยากจะถาม ถ้าประสบความสำเร็จก็ขอให้ยกช้างตัวนี้ขึ้น
โหยกช้าง ช้างนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ
Whispers echo where the stone is bare.
เห็นหุ่นพระจักรกลเหล่านี้แล้วผมก็นึกถึงบ้านหุ่นเหล็กที่จังหวัดอ่างทอง ที่นั่นเขาใช้เศษเหล็กมาเชื่อมเป็นหุ่นยักษ์ ทั้งเอเลี่ยนไอออนแมนแบทแมนเลย หุ่นจักรกลที่นี่สไตล์คล้ายบ้านหุ่นเหล็กมากครับ ถึงแม้จะยังไม่เคยไป แต่ก็อยากหาเวลาไปเที่ยวสักวันจริงๆ ถึงจะอายุเยอะแล้วแต่เห็นหุ่นยนต์ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี ชักจะออกนอกเรื่องแล้ว กลับมาที่แผนการเดินทางวันนี้กันต่อครับ
Rise like smoke in the air. Each step I take, the temple dares.
10
Mystical temple calling me, the golden halls where spirits
59 จ้า พ่อลูกไม่มี
59
หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ขับรถมาครึ่งชั่วโมงเพื่อมาที่คาเฟ่ป่าสุดฮิตแห่งนี้ครับ
โอ้โอ้เห็นอะไร
อะไร
เฮลิคอปเตอร์
คัปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
พอเดินเข้ามาปุ๊บ บรรยากาศเหมือนอยู่ในป่าเลยครับ ต้นไม้เขียวชอุ่ม มีน้ำตกกับบ่อน้ำ เดินเล่นในบริเวณร้านสบายมาก แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลย เหมาะกับถ่ายรูปลง IG สุดๆ
ต้นไม้สวยมาก
สวยมากสวยมาก
อืม อืมไหมต้นไม้สวยมากโอ้โอ้จะกินอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
จะกินอะไรนะหิวไหม
หิว
หิว
ที่นี่มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารโซนภาพ 3D แล้วก็มีรถม้าขี่ช้างด้วยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เจอครับ
จะกินอะไรอ่ะ จะสั่งอะไรกิน
อาจจะคืออันนี้
โอ้จะกินไอติม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราค่อยกินไอติมโอเคไหม
อยากกินอันนี้
ไหน
โอ้เค้ก
อยากกินอันนี้ก็ได้
โอ
อุ๊ยมัน้ฝรั่งทอดเบคอนน่ากิน
ส่วนเมนูอาหารอร่อยดีเลยครับ เด็กๆกินหมดเลย มีทั้งอาหารไทยกับอาหารฝรั่ง
มา
กลัวน้องจะโดน
อร่อยไหม
กลัวน้องโดน
ไอโย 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 นี่จะไป breakfast ไหม ไม่อยู่ เอ๊ะ
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยหันหน้ามาสิคะ
ฮะ
หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็ไปเล่นโซน 3D Photo Area ซึ่งกว้างมาก เด็กๆวิ่งเล่นกันได้เต็มที่เลย
อยู่บนหัวเจ้
<laughs> จิ้งจก
จิ้งจกอยู่บนหัวเจ้อะลงมาเร็ว
<laughs>
ป๊าป๊าอุ้มไก่ ไก่ตรงนี้หน่อย
อ๋ออุ้มสาย โนนี่นี่ฮัลโหลโอโอ
ทำหน้าน่ากลัวทำหน้าน่ากลัวทำไง อาปากอาปาก
<laughs>
เดี๋ยวได้ขึ้นบ้างเดี๋ยวขึ้นบ้าง
โอ้
ขึ้นไป
อ่า
ปัด
哎呦，很会享受哦，哎呦，很爽哦，哎呦，
นอนได้โอนอนได้ นอนลง นอนลงได้เลย
哇哦，
นอนคนละข้างนะลูก นอนคนละข้าง
เออนอนคนละข้างเนี่ย
อ๋อโอ้โดนเจ๊เจ๊
<laughs> สบายไหม
สบายไหมคะ
สบายไหมคะ
นอนแล้ว
พอกลับมาที่คาเฟ่ก็ต้องลองครัวซองที่ดังที่สุดของที่นี่แล้วนะ กรอบนอกนุ่มในหอมมากๆ ต้องสั่งจริงๆนะครับ
อ๋อเห็นครัวซอง
ครัวซอง
เห็นครัวซองไหมอ๋อ
กินไหม อุ้ย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย <laughs>
อร่อย อยากกินอันนี้เหรอ
โอ้นี่ไอติมมาแล้ว
อ่า
โอ้พานาโคต้า
นี่เอ้ย
อ้ำ ประกอบเครื่องบินหน่อย
เครื่องบิน reaction โอ้โหโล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 โอ้หล่น
ไม่เป็นไร อ่า อืม อืม
ตุ๊กแกมาแล้ว
ตุ๊กแกมาแล้ว
ตุ๊กกี้มาแล้ว อืม
หมากินตุ๊กแกเข้าไปแล้ว
<laughs> อืม
เอาละทริปของเราในวันนี้ก็จบลงเท่านี้ครับ ถึงแม้จะเป็นทริปที่เรียบง่าย แต่ก็ทำให้เราได้ผ่อนคลายดีมากเลย ถ้าคุณมาพัทยาแล้วไม่อยากไปแค่โซนท่องเที่ยวทั่วไป จุด local เล็กๆ พวกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือตกหล่นตรงไหนไป ผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย